เชื่อว่าทุกท่านนะคะ คิดว่าการท่องเที่ยว พักผ่อนดูงานสังสรรค์ค้นหาตัวเองตามตามล่าความฝันและหาแรงบันดาลใจล้วนแล้วเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งของชีวิตมาแล้ว จากเด็กอ้วนติดแม่ชอบอยู่บ้านไม่ชอบไปไหน เพราะคิดว่าบ้านคือโลกของเขาที่แสนสุขและปลอดภัย แต่เมื่อเขาโตผ่านประสบการณ์การทำงานสายการบินระดับ World Class ที่ทั่วโลกต้องยอมรับว่า การบริการแบบไทยนั้น เป็นการบริการที่ดีเยี่ยมที่สุดในโลก และที่สำคัญ วันนี้เขาพร้อมแล้วที่จะดูแลนักเดินทางทุกท่าน ให้ไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างมีความสุข โดยที่มีทีมงานดูแลทุกด้าน จนถึงสุขภาพจากเภสัชกร ขอเชิญพบกับคุณบีม Cool Journey Cool Cool Trip Design ค่ะ
สวัสดีนะครับ นะครับ Cool Journey นะครับเกิดจากการทำงานของบริการของบนเครื่องบินนะครับแบบ World Class นะครับ First Class เปิดตัวขึ้นจากความรักอาชีพในการบริการนะครับ ประสบการณ์จากการบินไทย เจ็ด ปีนะครับ แล้วก็ Cathay Pacific สอง ปี แล้วก็ ดี เอช แอล Global Forwarding นะครับในส่วนของ Air Freight เนี่ยสองปี แล้วก็ Quality Express อีก สอง ปี แล้วก็มาทำ Cool Journey อีก ห้า ปีนะครับ จะบอกได้ว่าการเดินทางของเรานั้นยาวนานมากในเกี่ยวกับการเดินทางบนสายการบินนะครับ เดินทางบนโลกใหม่ๆในมือของคุณเองนะครับ บริการต่างประเทศทั้งเล็กและใหญ่จนถึงองค์กรแบบส่วนตัวนะครับ ทุกคนสามารถที่จะเดินทางในแบบฉบับของตัวเองได้ครับ หน้าต่อไปเลยนะครับ แอล ซี ดี ของเรานะครับก็คือให้บริการนำเที่ยวแบบกลุ่มผู้สูงอายุผู้ใส่ใจสุขภาพนะครับ ตั้งแต่อายุ ห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยเรามีเภสัชกรดูแลประจำทริปนะครับ โดยเฉพาะบริษัทหรือองค์กรเนี่ยเรามีช่างภาพให้ด้วย คือไปครั้งเดียวกับเราเนี่ยไปจบครบยาวเลยนะครับ เราทำแผนการตลาดให้ด้วยนะครับ จุดแข็งของเราก็คือเป็นกลุ่มเฉพาะไม่ร่วมไม่แชร์ไม่จอยกับใครเราไม่มีขายหน้าร้านนะครับ คือหมายถึงว่าไม่มีขายแยกกรุ๊ปนี้ไป สอง คนกรุ๊ปนี้ไป สาม คนบ้านนี้ไป ห้า คนแล้วเรามารวมกันจอยเราไม่ทำเราทำกรุ๊ปเดี่ยวกรุ๊ปเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็มีเภสัชกรเนี่ยดูแลทริปซึ่งในการเดินทางเนี่ยทัวร์ของหลาย ๆ บริษัท ไม่มีคนดูแลทริปประกันซื้อให้จริง แต่เวลาที่เราอยู่หน้างานเนี่ยเราจะทำยังไง ขาดยายาขาดลืมเอายามา แต่เรามีเภสัชกรนะครับ เราดูแลเรื่องยาให้ได้ สมมุติเราไปต่างประเทศเราปวดหัวปวดเอ่อประจำเดือนซื้อยาอะไรอะ Ponstan ซื้อที่ไหน เอ๊ะอาลาซาร่าซื้อที่ไหน แต่เรามีเภสัชกรที่รู้เรื่องยาโดยเฉพาะทั้งเตรียมพร้อมและซื้อหน้างานให้คุณได้ทันที เจ็บป่วยหนักเราส่งเข้าโรงพยาบาลชั้นหนึ่งทันทีครับ Key Customer ของเราก็จะมีกองทัพบกนะครับไทยฮอนด้าในส่วนของมอเตอร์ไซค์นะครับสมายบาร์ที่ภูเก็ตนะครับแล้วก็ธนาคารกรุงเทพครับ Storytelling ของเรานะครับก็คือดูแลด้านสุขภาพของผู้บริหารได้อย่างดีนะครับเพราะว่าผู้บริหารส่วนมากยุคเก่าๆนะครับอายุค่อนข้างจะเยอะแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นใหม่เนี่ยก็จะแข็งแรงอยู่แต่เรื่องการ stroke มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เดี๋ยวนี้คนเราก็เป็นได้ อายุน้อยๆก็เป็นได้ ดังนั้นการเดินทางถามว่าเรื่องสุขภาพจำเป็นไหมจำเป็นอย่างมากครับ Looking for นะครับของผมก็คือเอ่อ Lion Rotary นะครับขอเป็นระดับผู้บริหารขึ้นไป เพราะจะได้คุยงานง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดมีใครรู้จักที่อาจอาจจะไม่ได้ระดับผู้บริหารก็ตามครับ แนะนำผมผมก็ยินดีเข้าไปแนะนำการเดินทางให้ได้ครับ จะมีทั้งกลุ่มผู้สูงอายุเด็กน้อยนะครับเราก็ดูแลในส่วนของทริปของเราเนี่ยมีเด็กน้อยหลาย ๆ กลุ่มเหมือนกันที่เราต้องไปดูแลเรื่องสุขภาพเพราะพ่อแม่ มีตังค์ที่พร้อมที่จะจ่ายให้ลูกไป แต่เขาไม่มั่นใจว่าคุณดูแลลูกเขาได้หรือเปล่า เรานั่นก็คือคำตอบของคุณครับ Faith tourism นะครับก็คืออยากพาพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติทั้งหลายพาไปเที่ยวเราพาไปครับ บริษัทกำลังตอบแทนลูกค้า วี ไอ พี เราก็ดูแลนะครับ ลูกค้าขององค์กรมีแต่ผู้สูงอายุเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ อันนี้เราคือตอบโจทย์ที่สุดเลยนะครับ Conversation Starter เนี่ยปีนี้จะพาครอบครัวไปไหน พาพ่อแม่ไปไหน พาปู่ย่าตายายไปยังไงอะไรเงี้ยครับ เราจะมีคำตอบให้เลยนะครับ เรารู้จักบริษัททัวร์หนึ่งทำทัวร์แนว healthy นะครับ และเขาก็มีกิจกรรมทั้งแนวสายมูแนะนำแผนการเดินทางได้ดี วางแผนการเดินทางได้ครบรอบนะครับ เขามีเภสัชกรดูแลประจำทริปด้วย สูงวัยไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะว่าเขาตอบโจทย์หมด อยากมีคนถ่ายภาพให้ เขาก็มีช่างภาพประจำทริปให้ด้วยนะครับ Misconception คือท่องเที่ยวส่วนตัวราคาสูง มีอายุเยอะแล้วเที่ยวลำบากเป็นภาระ ไปทัวร์เที่ยวไม่อิสระเวลา fix ตายตัวถูกต้องครับ แต่ไม่ทั้งหมด คันหนึ่งหาร สามสิบ กับรถคันหนึ่งหาร สี่ ราคาย่อมแตกต่างกันอยู่แล้ว ผู้สูงอายุไม่ใช่ปัญหาครับ แค่เรามีเวลา fix ตายตัวเขาว่าเราจะเริ่มดำเนินการ plan หนึ่ง สอง สาม ยังไง โดยเฉพาะเราเป็นทัวร์แบบ private นะครับ เราสามารถกำหนดได้อ่ะช่วงบ่ายไม่อยากไปละ cancel อ่ะไม่ไปครับ ตรงนี้เราอยากจะตื่นสายอ่ะเราตกลงได้เราตื่นสายเลย plan ทริปจะเลื่อนไปนะครับ เพราะว่าเราเป็นกลุ่ม private เราไม่ใช่ทุบทัวร์จอยดังนั้น อันนี้จะมีความ flexible ยืดหยุ่นมากที่สุดครับ เวลาทัวร์เที่ยวไม่อิสระ fix ตายตัว เจ็ด แปด เก้า คุณจะตื่นเที่ยงก็ได้ครับ แต่คุณรับได้หรือเปล่า โปรแกรมช่วงท้ายจะต้องสั้นลงแคบลงหรืออาจจะต้องตัดลง นี่เป็น portfolio ของเราครับ อันนี้ชมภาพครับ เรานั่งอยู่บนเครื่อง แล้วดูหน้าต่างออกไป มีภาพอะไรบ้างครับ
ไหว้พระเก้าวัด
อันนี้เป็นทัวร์สายหลักของเรานะครับ
ถ้าลูกค้าสนใจ ลองติดต่อได้นะครับที่วัดรวย
มีฮ่องกงครับ ไม่ว่าจะเป็นสายมูท่องเที่ยวดูงานทำเรื่องการศึกษาเราทำหมดเลยนะครับ
เป็นบริการประสบการณ์สามสิบปี ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจลองติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ
ตัวนี้เป็นมาเก๊าครับ ตอนนี้กำลังมาแรงเหมือนกันครับมาเก๊าเพราะว่าค่าใช้จ่ายไม่สูงนะครับ แล้วก็ได้เจออะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ มีทั้งเอ่อไอเฟลลอนดอนเนอร์ไม่ต้องไปถึงยุโรปแล้วก็ถ่ายรูปได้ครบหมดนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วทำ one to one กันนะครับ